อ่ะก็ขอกล่าวสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอ่า บอกนะวิธีการ ถอดไฟท้ายนะครับ หรือเปลี่ยนไฟท้ายนะครับอ่า ถอดไฟท้ายหรือเปลี่ยนไฟท้ายนะครับ อ่าอันนี้ผม เป็นรถ รุ่นปู่ย่าตายายของเรานะครับ รุ่นไหนก็ไม่รู้อ่าอันนี้คือผมแกะออกมานะครับอ่ะ อันนี้เป็นดวงไฟไฟท้ายด้านหลังนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะเปลี่ยนนะครับ จะเปลี่ยนจะเปลี่ยน แล้วก็นะครับ เอามือแบบ ดันดันเข้าไปนะครับ แล้วก็บิดไปทางซ้ายนะครับ อ่ะไม่ดันก็ได้ครับ อ่ะถ้าให้ดีก็ดันนะครับ อ่ะบิดไปทางซ้ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลอดไฟเดิมนะครับ มันก็ออกยากนะครับ เอ้ยออกไม่ไม่ยากนะครับ ก็ ง่ายนะครับ การการใส่กลับ อ่ะสมมติสมมติอันนี้เป็น หลอดไฟใหม่นะครับ สมมตินะครับ อ่ะ ก็ใส่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็บิด ตามเข็มนาฬิกานะครับ อ่ะบิดเลยนะครับ ก็แน่นแล้วนะครับ ถ้าจะถอดออกนะครับ ก็ กดลงไปนะครับ บิดทวนเข็มนะครับ ออกมาเลยครับ อ่ะถ้าจะใส่ก็ กดเข้าไปแล้วก็บิดตามเข็มนาฬิกานะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ มีเพียงมีเพียงเท่านี้ครับ เอาไว้คลิปหน้ามาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ